หาถ่ายคลิปมันลง YouTube ครับ
แม่งโย เออแม่งโยโย่ แม่งโยโย่ก็แม่กระดอก
ไปยังมานำน้อง
โอ้ยย่างไปไสอีกอ่านมาหยังครับมื้อนี้
ตามหาปั๊มลม
บ่าวปอนครับไปหยังครับ
ภารกิจดี กับผมบ่าวปอนขอนำเสนอข่าวรถยางหัวครับ
โอ้รถแห่ยางหัวครับ สุดยอด
เข้าไปป่าแล้วก็ยังอันลมบอกอยู่
มีปั๊มลม
พ่อครับมีปั๊มลมบ่ครับ อันสีสูบยาง
ยางรถอันรถครับ
อันรถแห่ครับ
รถเฮียนบ่มีลมครับ
มันมีลมบ่แม่นครับ
มีอยู่
ประสบการณ์อีกแล้วครับ
ตั้งแต่บ้านเจ้าพุ่นไอ้ลูก
บ้านใดน่ากระแสงบ้านเมื่อกี้นะ บ่สูบแล้ว
เปล่ามาเปล่ามา
ล่าสุดบัดแขมครับสูบกลางงานเลยขนาดแห่
มันแคมสูบแล้ว
เออดีอยู่
แบบใดนี่ แบบใดนี่ครับ แบบใดครับ
รถมันมียางครับมาเติมยาง
แบบใดครับ ขอสอบถามหน่อยครับเป็นหยังครับตอนนี้
ตอนนี้เกิดเหตุการณ์อันยางหัวยางแปรครับพี่น้องมีแต่ใส่ครับบ่ดูแลรักษาคือยังรถอันขี่มาเลย
โอ้เบาพื้นคู่อีกครับ สุดยอดครับ
ใส่ไม้แบบนี้เลยแต่ว่าพวกเขาบ่ได้
ครับ เจ้ากินอันตราย
เจ้าทินบ่เป็นหยังครับ
กัดเลยครับกัดเลย
เล็กหน่อยนะครับ สุดยอดดีๆ
ไม่ได้ครับเปิดโลกครับ
พ่อยังว่าได้ใส่
ยอมเฮ็ด
อันนั้นแข็งเลย
ผลบ่เป็นตะสุกเลย
แกแห้งหลายกันนักได้ป่ะนี่โลกเขากันนักเลย
หมุนไหนเนี่ยอยู่
โอ้ยตอนนี้แกนอยู่โยมบ่ลงเลย
ครับขอบคุณหลายๆครับ
อย่าหมุนเข้าไปเอามันหลุดออกนี่ล่อไปเลยนี่แบบว่ามีน็อตค่ายนำนี่ครับ มีน็อตค่ายพร้อมครับ โอ้ยข้อนน้อง
ครับผม
มันนี้มาหยังเนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้าพี่น้อง
อ๋อตรวจสอบ
มีความบันไล
รีวิวครับ
ฟันดี
ซุยสะดุยดิว ผู้ไร
เขามีคู่เหยื่อมอันนี้คู่ไหล แบบได้นี่ครับ แบบได้ครับแบบได้ ครับอาหารมื้อนี้แซ่บบ่ครับ
อย่าว่างของแล้วเรื่องแกบุญบาทมึงอะ อย่าว่างของนะ ไปเอากูแล้วว่างของกูอย่างนี้ดู
ยังอีก ยังอีก โอ้ ตัวตึงไป แซ่บบ่